สบายดีพี่น้อง เมื่อวานได้มาใส่กับดักไว้เมื่อวาน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปยามกับดักมึงเด้อมื้อนี้เด้อ เป็นจั่งใดสิหมานอยู่วะน้อ นี่หมานแล้ว หลังแรกเลย หลังแรกเลย อย่าหมาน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  เอามาไปหลังที่สองกันต่อเนาะ ไปหลังที่สองกันต่อ หลังแรกหมานหลังแรก หลังที่สองเป็นไดเนาะหลังที่สอง เฮ้ยกลับบ่เห็น เอ้ากลับเสีย เอ้า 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 เอ้ากลับลั่นแต่บ่เห็นโต เอาแล้ว นี่คือลั่น ลั่นแต่บ่เห็นโต อ่า มันหยังเนาะ ลั่นบ่ถูก พลาดหลังนี่ ไปลุ้นนำกันอีก หลังที่สามเป็นไดเนาะหลังที่สาม เป็นไดเนาะหลังที่สาม หลังที่สามบ่ถือ หลังนี้บ่ถือเด้อหลังนี้ ยังอยู่คือเก่าหลัง เบิ่งหลังที่สี่ หลังที่สี่เป็นไดเนาะหลังที่สี่ ใส่บ่ กลับบ่เห็นว่ะนี่เอ๊ะ เสือกเข่ง เสือกเข่งมีรุ่นแล้วหลัง มีรุ่นแล้วหลังนี่โอ้เรียบร้อยเป็นกระเล่นน้อย อืมตัวนี้ นี่กระเล่นตัวนี้ อันนี้เป็นกระเล่นน้อยตัวนี้ อืม หมานหมาน แต้มที่สองแล้วนี่ แต้มที่สองเป็นกระเล่น ไปรุ่นนำกันอีกเนาะหลังที่ห้านะ หลังที่ห้า หลังที่ห้า อืมหลังที่ห้าบ่ลั่นเด้อหลังที่ห้า หลังที่เก้าหลังที่ห้า บ่มีหยังกินเลยหลังที่ห้า ยังอยู่คือเก่าเลย เป็นไงเนาะในขอนไม้นี่ อืม ยังคือเก่า บ่ถูกหลัง เหลืออีกหลังสุดท้ายหลังที่เจ็ด ไปลุ้นนำกันเด้อหลังสุดท้ายนี่เป็นไดเด้อ ไก่ป่าซะเต็มแทน เป็นไดเนาะหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย รุ่นว่าหลังสุดท้าย เป็นไดเด้อหลังสุดท้าย นั่นน่ะ อืม หลังสุดท้าย เป็นไดหลังสุดท้ายกลับลั่น ลั่น เอ้า มันหยัง มันเป็นอันนี้บัดนี้ โอ้ถือกระเล่นน้อย ถือกระเล่นน้อยตัวนี้ อืม กระเล่นน้อย หมานอยู่กับเจ็ดด่าง พอได้อยู่เด้อ ได้กระเล็ดน้อยสองโต ได้กระแตน้อย โตหนึ่งหมาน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 อยู่พี่น้องเอ้ย ได้กระแตตัวหนึ่ง ได้กระเล็นน้อย ได้กระเล็นน้อยสองโต กับกระแตตัวหนึ่ง ที่ว่าหมานอยู่มือนี้พอได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นกันใหม่เด้อมืออื่น